เนี่ยครับเราเจอโทนี่สตาร์คประเทศไทยนะครับเนี่ยครับ โทนี่สตาร์คสยามครับ เนี่ยครับแปดหนวดจากกับฮิตเลอร์ เนี่ยแล้วทำไมไม่ใส่แว่นอะ นี่อดัมแมนอดัมต้นตาดำ
ถ่ายคลิปไปยืนตรงโน้น หันหน้ามาบิน
อ่านมีครับ
เก่งหลุดกระถ่ายเก่งหลุด กระถ่ายเก่งหลุด
เก่งหลุดเก่งหลุด
ไอรอนแมนไม่มีเกง
เกตยืนยืน
เก็ตเดินเข้าไปดิ
ยืน ยืนไอ้เกตเกตยืนยืน
ยืนตรงนู้น หันหน้ามา
หน้ามา แล้วก็บิน
ทำท่าบิน
บินกระโดดสูงเลย
โดด